ระดับต่อไป เราทั้งหลายตั้งใจ เหมือนกับเราตั้งใจมาแล้ว และตั้งใจปฏิบัติต่อไปอีก เรายังไม่ถึง จุดหมายปลายทาง ตราบใด เราก็ต้องเพียรพยายาม ประพฤติปฏิบัติ ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้เพิ่ม สติ เพิ่มปัญญา เพิ่มบารมี ของเรา พระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้สำเร็จไม่ใช่พระองค์ปฏิบัติคราวเดียวคราวครั้งเดียวก็สำเร็จ พระองค์ก็ต้องอาศัย การสร้างบารมี เช่นเดียวกัน พระอริยสาวกอุบาสกอุบาสิกา ที่พ้นทุกข์ไปแล้ว ก็ล้วนแต่ได้สร้างบารมี มา เป็นลำดับลำดับมา ไม่มีใครเลย ที่จะอยู่เฉยๆแล้วเป็น ผู้ที่มีสติสมบูรณ์ มีสมาธิสมบูรณ์มีปัญญาสมบูรณ์ ขึ้นมา ล้วนแต่ได้จากการประพฤติการปฏิบัติ การฝึกหัดการอบรมทั้งนั้น เมื่ออบรมไปอบรมไป เรารวบรวมสติปัญญา บริบูรณ์เมื่อไหร่ มันเต็มเมื่อไหร่มันก็เพิ่มอีกไม่ได้เหมือนกับน้ำที่เต็มแก้ว ถ้ามันเต็มแล้ว เอาอะไร เทไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีประโยชน์มีแต่ไหลทิ้งไปหมด เพราะมันเต็มแล้ว บารมีของเราเมื่อสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มแล้ว เราไม่ต้อง ตะเกียกตะกายไม่ต้องพยายามก็ได้ เพราะมันเต็มแล้ว มีแต่ผลคือเสวยสุข ได้รับความสุข แต่ความสุขนั้นไม่ใช่จะได้เมื่อ บริบูรณ์แล้วอย่างเดียว แต่ปัจจุบันที่เราปฏิบัติอยู่ก็ย่อมมีผล จากการปฏิบัติ ต่างจากผู้ไม่ปฏิบัติ ถ้าเราเป็นผู้นักสังเกตจะรู้ได้ใครปฏิบัติไม่ปฏิบัติ เวลาเข้าสังคมสมาคมกิริยามารยาท ตลอดถึงคุณสมบัติมันผิดกัน คนที่ไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้ปฏิบัตินั่น มีลักษณะกิริยาอากัปต่างๆ ผิดแปลกกันมากไม่เหมือนคนปฏิบัติ ความสำรวมความระวังไม่ว่าพระไม่ว่าโยม ถ้าเราสังเกตแล้วรู้สึกว่ามันต่างกันไม่ใช่เหมือนกันหมด ผู้ปฏิบัติคือผู้เตรียมพร้อม ผู้รักษาผู้ทำสติปัญญาให้สมบูรณ์บริบูรณ์ สติปัญญาได้จากการจำการดูหนังสือการท่องจำนั้น ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เสมอไป เพราะเป็นสมบัติของตาของหูความจำไม่ได้เข้าถึงใจอยู่เพียงชั้นสัญญาปลายนอกเท่านั้น ความจำเท่านั้น ความจำไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่จิตใจ มันเป็นเจตสิกธรรมอันหนึ่ง แต่ความจำก็ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เสียเลย อาศัยความจำนั่นแหละ นำไปใช้ให้ถึงจิตถึงใจ ถ้าเราอยู่แต่เพียงความจำแล้วยังไม่ได้ ความสมบูรณ์ เหมือนกับเราเดินทางหรือเราขึ้น ภูเขา เรากำลังอยู่ในระหว่างขึ้น ระหว่างนี่ยังไม่ใช่ที่อยู่ที่พักที่เย็นใจ ส่วนเรียนจำไว้จำได้นั้น ใครๆก็เรียนใครๆก็จำทั่วโลก ไม่ใช่ว่าไม่เรียนไม่จำแต่ก็แก้ได้เป็นบางสิ่งบางอย่าง แต่จะแก้ให้มั่นคงจะแก้ให้ สงบระงับ ดับทุกข์ทั้งปวงนั้นจะต้องปัญญาในทางจิตใจถึงจิตใจ ที่เกิดขึ้นจากอบรมฝึกฝน ด้วยความเพียรชอบด้วยสติระลึกชอบด้วยสมาธิอันตั้งชอบเรียกว่าภาวนา ที่เราทั้งหลายกำลังปฏิบัติ อานิสงส์ของการภาวนา ในปัจจุบัน ถ้าเราทำจิตใจของเราให้ได้ตามที่ท่านแนะนำที่ท่านวางไว้ย่อมได้ความสุขนั่งในปัจจุบัน ไม่ได้รอให้ถึง เวลาอื่น ถ้ารวมจิตได้ ปฏิบัติด้วยความเอาใจใส่เรียกว่าความเลื่อมใสคือศรัทธา รักษารวมจิตปล่อยวางอารมณ์ไม่ให้ ฟุ้งซ่าน คิดไปเรื่อง ข้างนอก เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านเรื่อง การงานต่างๆ เพราะเวลานี้เวลาเราต้องการอบรมจิตใจ ในทางธรรม ต้องการอยากรู้ธรรมคือความสงบคือจิตรวมของเรามันรวมไปอยู่อย่างไรมันสงบอย่างไร เราจึงได้พยายามอยากเห็นจิตสงบ อยากรู้จิตรวมได้ยินแต่คนอื่นก็พูดว่าจิตรวมจิตสงบ มีความสุขมีความ สว่างอย่างไรถ้าไม่เกิดขึ้นกับจิตใจแล้วเราก็ไม่รู้ เพียงแต่ได้ยินเฉยๆจำเฉยๆเขาพูดอย่างโน้นอย่างนี้ แต่มันไม่มีในจิตของเรา ถ้าเมื่อเราปฏิบัติรักษาจิตได้แล้ว จิตของเรา อยู่ในอารมณ์อันหนึ่งที่เราตั้งไว้ ต่อเนื่องกัน เข้าสู่กระแสธรรม ขาดจากกระแสโลก จิตก็รวมได้ สุขจากทางธรรม กระแสโลกคือกระแสที่จิตเราคิดธรรมดาที่เราออกจากสมาธิแล้ว แล้วแต่มันคิดแล้วแต่มันเรื่องอะไรร้อยแปดนี่เป็นกระแสของโลก ส่วนกระแสธรรมนั่น จิตที่คิดจากสติอันชอบเพียรชอบ นี่กระแสธรรม ที่เพียรพยายามระลึกนั่นแหละไม่ใช่เพียรอย่างอื่น ด้วยความเคารพความเลื่อมใส เอาคุณพระพุทธเจ้ามาไว้ในใจกันระลึก จิตรวมเข้าสู่อารมณ์อันหนึ่ง มีความสงบ ส่วนผลนั้นไม่สามารถที่จะ หยิบยกมาพูดให้เข้าใจให้เห็นได้เหมือนกับวัตถุ แต่ถ้าจิตของเรามันสงบแล้วไม่ต้องใครบอก <coughs> เพราะจิตธรรมธาตุรู้อยู่แล้วมันรู้ในตัวของ มันเอง เหมือนกับจิตทุกข์ก็ไม่มีใครบอกเราก็รู้ว่ามันทุกข์ เวลามันสุขเราก็รู้ว่ามันสุขโดยไม่มีใครมาบอกมาสอน เป็นธรรมชาติไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าคน นี่ก็เหมือนกันเวลาปฏิบัติถูกแล้วเหมือนกับคนเป็นโรคที่กินยาที่ถูก หมอไม่ต้องบอกว่าหายนะหายนะไม่ต้องบอก แต่บริโภคยาที่ถูกแล้วก็สามารถไปแก้ไขเชื้อโรคต่างๆให้หายไปหมดไป เราผู้เป็นโรคนั้นเรารู้กว่าหมออีก เพราะเรา มันสัมผัสอยู่ในตัวของเราตลอดเวลา กินยาที่ไหนถูกมันก็ค่อยหายไปหมดไปความเจ็บปวดความ ทรมานค่อยหมดไปหมดไปฉันใด เมื่อจิตใจของเราสงบ จิตใจรวมเป็นสมาธิแล้ว เราก็รู้เองเป็นสันทิฏฐิโกเห็นได้โดยตนเองรู้ได้โดยตนเอง ไม่ต้องใครเตือนใครบอกนี่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสงสัย เหมือนกับเรารับทานอาหารเวลาอิ่มเราก็รู้ เวลายังไม่อิ่มก็รู้อร่อยหรือไม่อร่อยรสชนิดไหนเราก็รู้ เมื่อมันไปถึงลิ้นแล้ว เมื่อได้สัมผัสแล้ว ภาวนาก็เหมือนกัน เราอย่าคิดว่าเราจะไม่รู้ไม่เห็น จิตใจนี้ฉลาด ถ้าเราอบรมดีแล้วมันฉลาดจริงๆมันช่วยทุกอย่าง มันให้เราได้รู้ได้เห็น อย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าเราอบรมให้จิตใจได้สมาธิแล้วมันช่วยเราได้มาก เป็นที่หลบภัยได้อย่างดี มีปัญหาต่างๆเกิดเรื่องร้อนวูบวาบวุ่นวายชุลมุนขึ้นมา ถ้าหากว่า เราฝึกจิตดีแล้วเข้าหลบไปอยู่มุมสงบแล้วเรื่องต่างๆเงียบหายหมด ดับหมด แม้เป็นไข้ไม่สบายจะเข้าไปอยู่ส่วนนั้นได้มันก็ดับ มันก็หาย ถึงแม้ร่างกายจะเป็นอย่างไรแต่จิตใจดวงนั้นไม่เป็น ตามธาตุตามขันธ์ จึงเรียกว่าพ้นทุกข์ พ้นโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไปเจ็บไปเป็นในจิตที่เป็นกุศลเหล่านั้นไม่ได้ จิตที่มีปัญญาเหล่านั้นเพราะมันละเอียด เรียกว่าพ้นจากความแก่พ้นจากความเจ็บพ้นจากความตายจริงๆถ้าเราไม่อยากแก่อยากเจ็บอยากตายแล้วมันฝึกหัดภาวนา ให้จิตใจละเอียด จนสิ่งที่อยากอยากเหล่านั้น ติดอยู่ไม่ได้เหลืออยู่ไม่ได้หลุดร่วงไปหมด เหลือแต่ธรรมชาตินี้อันละเอียดธรรมชาตินี้และ สงบ ธรรมชาตินี้ผ่องใส เมื่อจิตเข้าไปสงบแล้วเข้าละเอียดไปแล้ว ไม่เหมือนจิตคิดวุ่นอยู่ในปัจจุบันหรืออยู่ในโลก เป็นคนละโลกทีเดียวเมื่อเข้าไปอยู่ในที่นั้นแล้ว ไม่เหมือนกับอยู่โลกมนุษย์อย่างนี้ มันจิตเปลี่ยนคนละโลก บางทีมันรู้สึกวิเวกอยู่คนละโลกไม่ร่วมกับใครทั้งกลางวันกลางคืน เบาเนื้อเบาตัวอยู่ ส่วน กิริยา สัญญาอยู่ในโลก พัวพันนั่นนี่มันก็เป็นกิริยาภายนอก ส่วนจิตที่วิเวกนั้นมันก็ อีกมันชั้นหนึ่ง เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย ควรทำให้ปรากฏขึ้น ถ้าจิตสงบหรือเป็นไปได้จิตนี่ กับธรรมร่วมกันมีอานุภาพมาก ธรรมทำให้จิตมีอานุภาพจิตก็ทำให้ธรรมนั้นมีอานุภาพ ร่วมกันแล้ว ให้เราได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเราได้รู้สิ่งที่ไม่เคยรู้ เราได้สัมผัสกับสิ่งที่ไม่เคยสัมผัสคือธรรมอันเอก ธรรมอันสงบอันความสุขผ่องใสหมดจดจากมลทินเครื่องเศร้าหมอง เราทั้งหลายพยายามเพราะมีผู้ถึงเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ปฏิบัติจริง แต่ผู้ไม่ปฏิบัติจริงสักแต่ว่าทำสักแต่ว่านี่ไม่ สร้างปัญญาให้เกิดขึ้นในจิตในใจแล้วไม่สามารถจะได้รับรสของธรรม อันเป็นของจริงนั่นเลย มีแต่จิตที่ปฏิบัติจริงเท่านั้นรับความจริงเห็นจริงได้ เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติต้องปฏิบัติด้วยความเชื่อความเลื่อมใสความเคารพตั้งใจจริงให้จิตได้สงบจริงๆแต่อยากอย่าอยากรู้อยากเห็น เพราะจิตสงบนี้มีแต่ชำระสะสางถ้าอยากแล้วมันเป็นมลทินของ ความสงบ แต่เราเพียรพยายามระลึกตรึกตรองในจิตนี้ได้ โดยละเอียดส่วนจิตอย่าให้ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น มันก็ระลึกพุทโธให้อยู่ในพุทโธนั่นแหละ เมื่อมันละเอียดแล้วมันหยุดเอง ถ้าควบคุมในระหว่างแรกๆให้เกิดความรู้ตัวเราก็ต้อง กำหนดต้องตั้ง ต้องรักษาต้องดูแล ต้องสอดส่องด้วยความรู้ตัวบริกรรม คอย เย็นให้สบายละเอียดไปตามลำดับ ภาวนาต่อ